สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูที่ สองไร่นะครับ ปลูกมะม่วงหิมพานต์ เต็มสองไร่นะครับ ด้านหน้าของพื้นที่ติดถนนสาธารณะเทคอนกรีตนะครับ อันนี้ที่ตั้งอยู่ ตำบลบ่อกวางทอง อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรีนะครับ ที่ทำเลสวยเป็นที่เนิน หมดปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะครับ สำหรับท่านผู้ใดที่ต้องการหาที่ปลูกบ้าน บรรยากาศสงบ ร่มรื่นแวดล้อมด้วยธรรมชาติ ผมแนะนำแปลงนี้นะครับ เจ้าของบอกขายไร่ละ เก้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ถ้าสนใจจริงราคาต่อรองราคาได้ครับ
เห็นทำร้ายใครบ่อยๆช่วงนี้ระวังหน่อย ระวังเขาจะเอาคืนช่วงนี้ระวังหน่อยเข้าวัดทำบุญบ่อยๆช่วงนี้ระวังหน่อยบุญเธอที่มีใกล้หมดแล้ว